อันนี้ให้ดูวิธีการทาสีของช่างปลายนะ ช่างปลายช่างตำแหน่ง ของน้องอ๊อฟ แต่นี่ไม่ใช่สีนะยูรีเทน ใช่ปะ ยูรีเทน ทาไม่เป็นก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ทำไม ทาสีช่างช่างปลาย ขอโทษที่ช่างเอ่อทายูรีเทน อ่าทำซอกนะฮะ อันนี้ไอ้ลูกกรงนี้เราเราพลิกแปลงใหม่นะ อันนี้เราเอาเป็นแนวอีกแนวหนึ่ง ไม่แกะลวดลายไม่เอาแบบแกะฉลุก เดี๋ยวเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับสั่งตามออเดอร์ได้นะแกะฉลุกเราก็ทำให้นะ หรือจะแกะร่องแกะลายแกะได้หมด
แบบนี้เขาเน้นทำความสะอาดง่าย
กิน กลิ่นหอมเหลือเกิน วันนี้เราตีร่องห่างนะประมาณสักสามสามมิลได้ไหม สามมิลหรือครึ่งเซน
สามมิลครับ
สามมิลนะครับเพื่อว่าเวลากวาดขยะนะ จะได้ ไม่ต้อง กวาดออกข้างนะกวาดลงไปข้างล่างได้เลย แล้วก็ ไม้นี่คือเราลงสีไปครั้งนึงแล้วตอนนี้ก็เราขัดขัดแล้วก็ลงยูรีเทน ไม้ไม้อะไรสีแดงจัง ไม้แดงไหม
อืมไม่เต็ง
มีไม้แดงผสมอยู่
มีเต็งกับมะค่า
ไม้เต็ง
เต็งกับมะค่า
ความกว้างนี้ถึงหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆก็จริงแต่ว่าให้ดู ว่าขั้นตอนการทำงานแต่ละ ชิ้นแต่ละครั้งเนี่ยจะผ่านกว่าจะผ่านมาได้โอ้โห ทางทีมงานหรือว่ากว่าจะได้โอ้โหต้องเน้นจริงๆอะ กิตติถ้าทำไม่รู้จะทำได้ไหมยังไม่รู้เลยครับท่านผู้ชม ถ้าทำก็คงทำบ้านตัวเองอย่างนี้ <laughs> ก็สั่งผู้ใหญ่นิดดีกว่าครับนะสั่งมาเลยครับผู้ใหญ่นิดก็มีทีมงานที่มืออาชีพอยู่ นี่ขนาดทาสีอะดูฮะการลงลงลงเงาอะนี่ฮะ ต้องให้ ยูรีเทนซึมเข้าทุกพื้นผิวของไม้ อาจจะมีมุมย้อนแสงด้วยเพราะว่าติดลูกกรงลูกกรงก็แตะมือเอามือแตะไม่ได้ลงยูรีเทนมาแล้ว ยูรีเทนใช้เวลาสามสิบนาทีแห้งไหมแห้งเนาะ เดี๋ยวลงแล้วลงใหม่ไหม ไม่ลงละ
รอนักกิติถ่ายก่อน
อ๋อถ่ายอีกทีนะ
ถ่ายแล้วก็
ตอนตอนถ่ายนี่ขัดใหม่ใช่ไหม โอ้แสดงว่าลงลงยูรีเทนสองครั้งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปโดนดูฝั่งด้านหลังดีกว่านะ นะ อืม อันนี้เขา อ่าสำหรับรถ ทำแบบนี้บันไดแบบทำใช้รถ รถอะไร รถเข็น รถแบบไฟฟ้าป่ะ เอาเวลาขึ้นอ่ะ เวลาขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเขาเทปูน
อ๋อเทปูนระดับนี้เลย เวลาขึ้นถ้าเกิดว่าไม่มีคนเข็นขึ้นก็ยากนะนะ
มันเป็นรถไฟฟ้า
อ๋อรถไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ก็ ทางทีมงานผู้ใหญ่เขาก็ทำได้หมดก็ หากให้ออกแบบอะไรก็ สามารถออกแบบสำหรับคน ที่ใช้คนพิการอะไรพวกนี้นะคนมีอายุคน เราก็สามารถทำได้หมดอันนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่งหลังนี้นะ ก็นี่ให้ดูขั้นตอนการลงยูรีเทน เดี๋ยวเราลงเสร็จแล้วเราขัดใหม่นะเดี๋ยวผมถ่ายเสร็จแล้วขัดใหม่ก็ ลงอีกครั้งหนึ่ง ส่วนการลงก็โดยช่างปลาย ช่างประจำประจำของผู้ใหญ่นิด ก็มาเวลามาส่งบ้านก็จะมาทุกครั้ง อืม อาจจะมุมกล้องนี้ถ่ายยากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันฝั่งด้านข้างนี่ก็เล่นยากนิดหนึ่งเพราะว่า ขอบไม้อะไรเขาทาไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เอาฝั่งหงายดิ
ปลายตรงนี้ยังเลย ปิดก็ได้นี่ นี่ปิดได้ปะ นี่ตรงนี้หัวมุมอีกนิดนึง
เดี๋ยวไล่เก็บที่หลังครับ ต้องไล่เก็บหมด
อ่ามุมกล้องสวยเลย เนี่ยดูเราใช้ไม้หนานะครับในการทำ อ่า บันไดนะฮะพื้นบันไดแล้วก็ความกว้างของบันไดก็ประมาณสักสิบสิบสิบนิ้วสิบสองนิ้วไป สิบนิ้วนะ ไม้หนามากครับท่านผู้ชมก็มีไม้ไม้แดงผสมอยู่บ้างบางส่วน นี่ ครับ ความกว้างของบันไดก็ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบ ก็รถวีรถรถวีลแชร์อะไรขึ้นได้สบายเลยความลาดชันนี่ประมาณเท่าไหร่ได้ไป หกสิบเซนเนาะ ก็กว้างเมตรห้าสิบแล้วก็ก้าวไปข้างในก็ประมาณสักสองเมตรห้าสิบได้ไหม สองเมตรสามเมตร สามเมตรช่วงบันไดครับบานประตูก็เป็นบานสไลด์นะ ผมให้ดูวิธีการลงยูรีเทนของช่างปลายเอาจบคลิปแค่นี้แล้วกัน นะครับโอเคนะ นี่ ก็ถือว่าอีกแบบหนึ่งครับหลังนี้ฉีกแนวครับ อ่าโอเค เดี๋ยวดูคลิปต่อครับ